สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Noon Star Channel นะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดคะแนน T-gat ของพี่เด็ก 67 กันนะคะ รวมถึงเราด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่อัดนะคะ อ่ะเปิดกล้องหน่อยดิ อุ๊ยไหนแป๊บนึง อัดเปิดกล้องหน่อย
มือนี้
อุ๊ยกล้อง
ครับสวัสดีครับพี่อัดนะครับ
อัดเปิดกล้องหน่อยอัด
สวัสดีครับพี่อัดนะครับ
ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ
มือพี่อัดออก เป็นอย่าง
เอาละครับ ตอนนี้ อุ๊ย พี่อัดเปิดกล้องแล้ว
ตลกอ่ะ มันแบบชัดมันแบบชัด
Aumaim เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้พี่อัดโทรมานะคะ ตอนนี้ ก็เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 9:58ทุกคน
9:58
ตอนนี้นะคะ ก็ได้เลิกงามยามดีที่เราจะมาเปิดคะแนน T-gat กันแล้วนะคะ ทั้งสองคนเลย ทุกคนพร้อมหรือยัง เราไม่พร้อม เราต้องถามอัดนะคะ
เราก็ต้องพร้อม
ว่าอัดพร้อมหรือยัง
ก็คือยังไม่พร้อมนะครับแต่ก็ ลุ้นอยู่เหมือนกัน นะครับ
ถ้าได้น้อยอะทำยังไงอะ
ก็ต้องทำใจครับทำอะไรมากไม่ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดดูคะแนน T-gat กันเลย ต้องพิมพ์ไปว่าอะไรนะ My T-gat หรอ
ได้ดีพอ
เราเชื่อว่าเราได้เยอะอยู่ละ เราเชื่อว่าเราได้เยอะ เอา อุ้ย อุ๊ยจำรหัสผ่านไม่ได้อ่ะ อัดเข้าก่อนเลย อุ๊ย รหัสผ่านอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ อุ้ยเข้าได้แล้ว
เข้าได้แล้วเหรอ
เออ เข้าได้แล้ว คือฉันไม่กล้ากดไง คือฉันไม่กล้ากดจริงๆ อุ๊ย ไม่กล้ากดอ่ะ อ่ะเธอกดก่อนเลย
โอเคโอเค
คือฉันไม่กล้ากดอ่ะ งั้นเรากดพร้อมกันไหม นี่หันหน้าจอไปหากล้อง
นี่นะครับตอนนี้ก็คือถึงหน้า ข้อมูลของเราแล้วนะครับ เรายังไงต่อ
จะกดไหมกด แต่เราต้องกดพร้อมกันนะ
กดประกาศทดสอบใช่ไหม
ใช่ เฮ้ยเธอฉันไม่กล้ากดอ่ะ
โอเค โอเคเราจะไม่ตื่นเต้นนะครับ
เธอฉันไม่กล้ากด
แ
เธออย่าเพิ่งกด
ล้วก็มาลุ้น
เธออย่าเพิ่งกด เธอไม่เธออย่าเพิ่งกด เธออย่าเพิ่งกด ฉันจะไปหาเธอตอนนี้
อย่าไม่กดอย่าไม่กด
เธอไม่ต้องกด เธออย่าเพิ่งกด ฉันจะขับรถไปหาเธอตอนนี้เลย
โอ้โห
เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขับรถไปหาพี่อัดกันที่โรงเรียนเก่าของเราไป ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะขับรถไปหาพี่อัดกัน ตื่นเต้นมากทุกคน ไป ไปได้ไปได้เทคนิค
อะไรนะ
เราไม่อยากรู้แล้ว เรากลัวมาก สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Noon Star Channel นะคะ วันนี้เราจะมาประกาศผลสอบ T-gat กัน เฮ้ยฉันกลัว ฉันไม่อยากดูแล้วอะ
ก็ต้อง ลองเสี่ยง <laughs> อะไรอะ
อุ้ยน่ากลัวมากไม่มีหน้าดี เธอดูนะ เธอดู
เออใช่เข้าในนั้นไม่ได้
เธอดู เธอเข้าใน ไอแพด สิ
เข้าในไอแพดไม่ได้
จะได้จอใหญ่ๆ
จำรหัสไม่ได้ จำรหัสไม่ได้เปิดกันไหม
เธอฉันกลัว
เปิดกัน
ไม่เป็นไรเรารอเธอได้เพื่อน
เฮ้ยไปยังรอ
เดี๋ยววันนี้เราจะรับเธอไปกินข้าวด้วย
ฮะ ทำ
เดี๋ยวเธอจะปั่นรถถีบไปกินข้าวอีก มันไกล
อ่านไปเลยไปเลยมาเลยเอาเดี๋ยวตาขวาเลย นี่นะครับ
เธอผมฉันยุ่งมาก ฉันไม่ได้สระผมมาแบบ
ผมแนวมาเหมือนกัน ครับ
ทุกคนคงคิดถึง
เข้าสู่ระบบ MyTCAT
อัดกันเยอะมาก ทุกคนคิดถึงอัดกันไหม เฮ้ย ออมมาแล้ว ออมไม่ใช่ออม เพื่อนเพื่อน
จำรหัส
แต่ออมตื่นแล้วนะ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวโทรไปถามมัน
ถึง <laughs> ถึงหน้าแล้วนะ
เออ มา
แล้วก็ดือ
มีคนโทรมา รับก่อน รับก่อน รับสายก่อน ฮัลโหล
นุ่นได้อะไรนุ่น
เปิดกัน
ออมดูคะแนนหรือยัง
ดูแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไง
เป็นไงบ้าง ขอ react หน่อย
ห่วยพ่อมึงโต
ออกสื่อนะออมอย่าพูดแบบนี้
คืออะไรไม่ดี แป๊บนึง
ขอดูคะแนนหน่อยได้ปะ
ขอฉีกตูนก่อน
ขอดูคะแนนหน่อยได้ไหม
ไม่ขอฉีกตูนก่อน
ไม่คือมันผ่านครึ่งหรือว่ายังไงหรือว่ารู้สึกยังไง
เราขอฉีกตูนก่อนเรา พี่มา
อี
<laughs> ทุกคนนี่คือแบบไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรกันเลยแบบเผลอๆก็มาถ่ายเลย
แบบ เร็ว
คะแนน
เร็ว
นี่คะแนนเหรอนึกว่าเศษคะแนน
ๆอืม
ๆนี่นะหรือเศษคะแนน
อืม
นี่มันเศษคะแนนชัดๆ
เธอได้คะแนนอังกฤษเยอะเปล่า
ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอปิดหน้าต่างก่อนมีคนอยู่เยอะ
ลีลาเนาะ
ก็จะได้รู้
ไม่เป็นไรเราได้
ไม่ใช่
เปิดกล้องได้นะ
แล้วนุ่นกับอาจได้คะแนนเท่าไหร่อ่ะดูสิ
ยังไม่ได้ดูทำคลิปอยู่
คลิปอะไรเนี่ย
อยู่ไหนกล้องอยู่ไหนวะเออ
สวัสดีค่ะอุ้ยนุ่นใส่เสื้อเราด้วยอ่ะ
แน่นอน วันนี้วันดี
เราเสียใจมาก
ไหนขอดูหน่อยขอดูคะแนนหน่อย
ไม่เราของดูหน่อย
อ่านหน้าจอได้ก่อน
ฮะ
อ่านหน้าจอได้ก่อน
ขอดูของนุ่นกับอาหน่อย
อ่านหน้าจอเหรอได้ ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมกันเดี๋ยวขอถาม react เธอก่อนว่าแบบรู้สึกยังไง
โคตรเหี้ยเลย มันโคตรเหี้ย
อะไรโอ้ไม่ไม่ อะไร
มือพี่ลั่นไปเอง
คือ
ฮัลโหล
กำลังจะเล่าว่า
ฮัลโหลมือลั่นโทษทีโทษที
เป็นไง
เนี่
นี่มันเศษคะแนน
ย เรากำลัง ดูคะแนนของเราเนี่ย อ่านเข้ากล้องสิ
เอา
เรากำลังมาดูคะแนนของเราอยู่
รู้สึก
ไหน
รู้สึกว่าเป็นช่องอื่นแล้วอาจจะบลีลาขนาดนี้
ใช่ ตอนนี้แบบคนดูแบบกอแบบ ไปตอนสุดท้ายแล้วอะจริงๆ มา
ควายกินหญ้าควายแม่ไฟเบอร์
ออมเร็วๆดิ งั้นเราเปิดพร้อมกันไหม
เปิดหรือยังคือเปิดหรือยังอ่ะ
ลิขสิทธิ์อีก
ออมคือเปิดหรือยัง
ออมเปิดยังเปิดพร้อมกันก็ได้นะ
เปิดแล้ว
อ๋อโอเค
เปิดพร้อมกันไหม
เป็นควายอะตอนเนี้ย โบ
เปิดเตอะเปิดของเขาเตอะ เปิดของเขาเตอะ
โอเค ป่ะ ออมวางแป๊บนึงนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเค
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
รีบๆดูนะ
เออ
แล้วก็ สอง สอง
อันนั้น
กดไปแล้ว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  ดูทำไมมาเข้าสู่ระบบ ดูทำไมไม่เข้าสู่ระบบ ดู มันไม่ใช่เขาแบบนั้น โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันจะเห็นแล้วอ่ะมันจะเห็นแล้วอ่ะ
ไม่คือฉันแบบฉันเข้าแล้ว ฉันเข้าไปแล้ว
คือมันจะเห็นแล้วอ่ะ
เฮ้ย ดูให้ทุกคนดูก่อนเลย ให้ทุกคนดูก่อนเลยอ่านให้ทุกคนดู
โอ้ โอ้ โอ้ได้เยอะได้เยอะแบบ
ดูของมึงเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอบอก
กูดูเดี๋ยวกูดูของมึงแล้วเดี๋ยวมึงดูของกู
โอ้ยได้คะแนนได้น้อยได้น้อยแบบน้อยมาก
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
น้อยมากแบบ
วิ
ไม่ โอเค
กูอ่ะ ไม่ต่างมาก
แบบว่า
ดูทุกคนไม่ต่าง
แบบว่า ภาษาอังกฤษเราก็ เหมือนแบบว่าไม่ค่อยถนัดเนาะเราก็แบบ
ใช่
ได้คะแนนแบบ
อุ้ยแต่
โอเคก่อน
T-gat 3เธอได้เยอะมากเลยนะ
แต่ GAT 2ก็การคิดอย่างมีเหตุผลเนาะก็จะเป็น part ชาวเชื่อมโยงใช่ไหม
อืม
อันนั้นก็ ทำไม่ทันครับ ก็คือ ทำไม่ทันแล้วก็แบบ ว่าดิ่ง
ได้ 47
ไปหลายข้อมากแล้วก็แบบ กาไม่ทันประมาณ10กว่าข้อครับ part 2ก็อยากจะให้ทุกคนบริหารจัดการเวลาดีๆในการทำ
อุ้ย จะได้ 50แล้วเนี่ย
แล้วก็
ฉันได้47เลยทำไมนี่ได้เยอะจังอ่ะ ทำไม62เอง
TPAT 3นะครับ TPAT 3ก็ความถนัดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ ไม่ได้ตามที่หวังไว้แต่ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าคะแนนอังกฤษก็คือแบบเฮ้ยก็คือแบบมันเกินคาดนะตอนแรกไม่นึกว่าแบบมันจะถึงถึง30ไง แต่ว่าจริงๆคือถึง30แล้วก็แบบ T-gat 2ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะถึง50แต่มันก็ถึงแต่แบบ T-gat 3นี่ก็คือแบบไม่คาดคิดว่ามันจะแบบได้น้อยขนาดนี้จริงๆ T-gat 3คือได้น้อยจริงได้น้อยมากทุกคน
การ บริหารจัดการเวลาก็คือเป็นสิ่งที่ อยากจะให้ทุกคนต้องมีครับเพราะว่า บางอย่างมันก็แบบเสียดายโอกาสเนาะเขาเรียกว่าแบบบางข้อก็คือแบบ
ใช่
ถ้าเราฝึกมาไม่ดีมันก็คะแนนก็อาจจะน้อย ไม่เอาลงแล้วไหม
เอาลงเหอะที่จริงอยากให้เวลา T-gat มันมากกว่านี้เว้ยอันนี้มัน T-gat ถ้าเวลามากกว่านี้เราอาจจะได้คะแนนมากกว่านี้ไง แต่ว่าอันนี้มันก็คือเวลามันน้อยอ่ะทุกคนเอาจริงๆ คือทำไม่ทันด้วยนะแล้วก็มั่วไปหลายข้อมาก จริงเอาจริงๆ
แต่เราก็ต้องไปสู้กับ เอเลเวล
อันนี้ก็คือแบบ
เอเลเวลก็คืองานหินงานหนักมาก
ใช่ ไม่แบบ ไม่ได้คาดหวังกับเอเลเวลเลยจริงๆรู้สึกว่ามันแบบ เยอะ อุ้ยมันเป็นอย่างไม่เป็นไรแต่เธอก็ได้เยอะกว่าเรานะ
ก็ได้ อุ้ยก็มันก็
2 คะแนน แต่ก็ลบไป2 คะแนน ไม่เป็นไร
ไม่ก็วิชานี้ดึงไงนะไทยอย่าดึงสมรรถนะ
ใช่ ดึงมาก
ดึงแบบดีจริง
แล้วที่จริงแบบ
อาจารย์คุย
อืม
อาจารย์คุยช่วยมาก
จริงอันเนี้ย T-gat 2กับ T-gat 3
แต่อังกฤษ ก็ยากพอสมควรนะ
อังกฤษคือเรามั่วแบบ
มันเป็นคำศัพท์ที่แบบ นั่นแหละ
มี60ข้อ เรามั่วไปแล้ว50ข้อทุกคน เราไม่ได้ตื่นเต้นอะไร คิดว่ามัน
ก็ไม่ได้แบบดาวอะไรขนาดนั้นแต่ก็ เสียใจนิดนะมันทุกคนก็ต้องเสียใจอยู่แล้วเลย
มันคือคะแนนมาตรฐานที่ทุกคนต้องได้ไง
ซึ่งคะแนนเฉลี่ย ของปีนี้ ที่เขาพูดกันก็ประมาณ50กว่านะครับ คะแนนเฉลี่ย เดี๋ยวเรา เฮ้ยเมื่อกี้แล้วนี่
<laughs> พี่ทำไม โอ้ยฉันเสียใจนะฉันได้ 4%นะ
ก็สถิตินะครับก็ประมาณ เดี๋ยวจะขึ้นให้นะครับก็ประมาณ50กว่าเนาะ ที่เด็กดีเขาให้มาดู
หรือว่าเราจะขอทบทวนคะแนน
มาต้อง ขอโทษคะแนนมาได้ไหมได้
ได้มันแต่มันเสียขาดมันชื่อใจอยู่นะ
ครับคะแนนเฉลี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 50.514 นะครับ แต่
ที่จริงอ่ะแบบได้น้อยกว่าที่คิดไว้ที่จริงได้แบบคิดไว้ว่าได้ประมาณ50กว่า แต่ว่ามันได้ประมาณ40กว่าก็โอเคอยู่เพราะว่าใกล้จะถึง50แล้วไง ไม่ได้แย่
40 อุ้ยเนี่ยกันเนี่ยคะแนนเฉลี่ย T-gat ทุก part อะ TGAT 67มากกว่า
อุ๊ย
41อะ คะแนนส่วนใหญ่ที่ทำได้ก็ประมาณ40ถึง50นะแต่อันนี้ก็เดี๋ยวโชว์
ใช่ ก็ถือว่าคะแนนไม่ได้แย่อยู่ก็ได้อยู่ก็ถึงใกล้ถึง50แล้วไง
จะพิมพ์เลยไหม จบคลิปเลยไหม
คือเอาจริงๆอ่ะคือเราใช้คะแนนT-gat 25% T-gat 1อ่ะ T-gat อิงอ่ะคือ50%เออคือ25%อ๋อ คือเยอะมากอ่ะ จะได้ไหม แบบเยอะๆมาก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  แล้วเขาได้เท่าไหร่โอ้โห
โอ้ อันนี้ก็เยอะเกินไปอันนี้ก็70กว่า60อ๋อ
ค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็พอแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
ผ่านนิยม